ดูในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีกันบ้างค่ะ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 7 และคณะลงพื้นที่ตรวจแบบบูรณาการในการขับเคลื่อนประเด็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล ประจำปีงบประมาณ 2565 นายพิคเนต ตาปวง ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 7 และผู้ตรวจราชการกระทรวงต่างๆ ร่วมประชุมและติดตามแผนงานโครงการตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการ เพื่อขับเคลื่อนประเด็นนโยบายสำคัญที่ส่วนราชการต่างๆในพื้นที่ อาทิการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 การจัดการสิ่งแวดล้อมสีเขียวเพื่อความยั่งยืน การพัฒนาคุณภาพชีวิต กลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน การเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรกร แปรรูปและผลิตภัณฑ์ และการเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถของเศรษฐกิจฐานราก การจัดการประมงอย่างยั่งยืน การลดอุบัติเหตุทางถนน และการตรวจติดตามประเมินผลการดำเนินการ ตามแผนจังหวัดและกลุ่มจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2565
โดยผู้ตรวจราชการแต่ละกระทรวงค่ะได้ร่วมให้แนวทางในการปฏิบัติงานและข้อเสนอแนะต่างๆ เน้นนะคะให้เรื่องของการขับเคลื่อนการทำงานในลักษณะของการบูรณาการเป็นไปตามขั้นตอนด้วยความถูกต้องและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชน ทั้งนี้ในช่วงบ่ายทางคณะก็ได้ลงพื้นที่ไปที่หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 8 แล้วก็หมู่ที่ 9 ตำบลปุโลปุโย แล้วก็ตำบลคอลอตันหยง อำเภอหนองจิกค่ะ เพื่อที่จะติดตามโครงการการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่ในที่ดิน สปก.และโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ซึ่งก็เป็นสินค้าเกษตรอีกด้วยค่ะ